จ้าลุงหมานคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า ลุงหมานวันนี้คุยคุยกันเรื่องรัฐบาลไทย เพราะว่าตัวเลขแนวทางของลุงหมานน่ะเข้าแปดห้าห้าแปด ก็เลยอยากมาคุยให้เออเขาอยากคุยให้พี่น้องแฟนคลับฟังว่า
ครับผมแม่นเขาหาเป็ด
เลขลุงหมานเข้า แน่เข้าจริงเข้าอีหลีนะ นี่
ครับ
จะจะเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของลุงหมานที่ให้มาเนาะค่ะเนาะเลขในตารางมันมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะลุงหมานเนาะ
ครับแม่นครับ
แม่น เอ่อลุงหมานบอกว่า หลักหน่วย หลักหน่วยนี่ติดติดคือสี่กับห้านะลุงหมานเนาะ
ครับติดสี่กับหา
ติดสี่กับห้าแต่ว่า เลขมันออกห้าแปดคือแปดห้าลุงหมาน ห้าแปดบ่
ห้าแปด
ห้าแปดเนาะ เดี๋ยวเขียนก่อน หนึ่งเก้าหก เลขล่างห้าแปดเนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขแนวทางที่ออกนะคะ สำหรับเลขลุงหมานนะคะ โอ้เกือบเนาะลุงหมานเกือบแตกบนล่างเนาะ
อืมเกือบแตกบนหลังนะวันนี้
เออเกือบแตกบนล่าง มีแปดห้ามีเก้าห้า นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เลขสามตัวลุงหมานจับคู่ให้สาไอ้แปด
อันนี้คือเลข
แปดเก้าหาบ่แปดหาเก้าบ่
อืม
อืมแปดห้าเก้าเพราะเลขสามตัว
จ้า โอ้ตัวเลขแนวทาง
แต่มันออกลางห้าแปด
อืม ล่างห้าแปดบน บนหนึ่งเก้าหก ของลุงหมานเที่ยวก่อนเขาเก้าสามบ่ฮึ คือเขาเนี่ย
ก่อนเก้าแมนเมื่อเขียวก่อนเก่าสามตาเป็นชุด
เออ
ชุดเต็มอ่ะถ้าชุดเต็มมันจะเข้าทุกงวด
ชุดเต็มแบบนี้เนาะ อืม
อ่า ชุดเต็มมันมีแค่แปดชุด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเที่ยวนี้มีเก้าเนาะ
บางงวด บางงวดตรงๆเลยบางงวดก็ตรงๆแม่นส่วนตัวกลับมันน้อยน้อย
จ้า
มันน้อยอ่ะส่วนมากมันเข้าตัวตรงมากกว่า ถ้าแปดชุดของลุงหมานเองไปซื้อทั้งแปดชุดเนี่ยเข้าทุกงวดได้ทุกวันไม่ได้ทุกงวด
โอ
แต่ให้กลับไว้น้อยๆพ่อ
้ จะให้กลับไว้เห็นบ่ลุงหมาน
เออกลับไปตัวน้อยๆพ่อ
อืม
แต่ส่วนมากมันจะเข้าตัวตรงหลายกว่า
ค่ะ เลขตารางนี่เนาะ
ครับ ก็คือคุยเรื่องคือคุยเรื่องเล่าน่ะถ้าผมวิ่งให้แปดกับเก้าอยู่หลักสิบ มันก็มาคือคือล่ามันก็แปดสี่เลยนะคือหลักสิบก็คืออยู่หลักสิบ
แปด
สี่ห้างวดมันจะพลาดไปงวดหนึ่งเป็นตัวหลักเลย
อืม นี่ก็ท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทางลาว ลาวก็เข้าแปดสี่ตรงๆเนาะลุงหมานเนาะ
ครับ
เออลาวก็เข้าแปดสี่ตรงๆ ตอนนี้เลขลุงหมานเข้าดีนะคะ เดินดี โดยเฉพาะเลขตารางของลุงหมาน
คันว่าเลขตะล่างก็เอาไปเดียวนี้แต่ว่าลุงหมานบ่ท่านจับคู่ให้
ให้ไปเป็นการบ้านก่อนบ่
ให้เลขเด่น ไปให้เลขเด่นสองตัวเลขเด่นสองตัวไกลไลน์ดูว่า เลขวิ่งตัวเนี้ย ลุงหมานมั่นใจได้เลยว่ามาแน่นอนตัวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม เอาเลขติดไปใช่ไหมลุงหมาน
อ่าเลขติดเอาเลขเด่นเลขวิ่งอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเขียนก่อนถ้างั้น สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ดมค
อ่าสิบเจ็ดนะแมนสิบเจ็ด
หกหก รัฐบาลไทย ลุงหมาน ต่องวดเลยได้นี่เนาะคักแท้ ให้เลขเด่นไปก่อนบ่ลุงหมาน
แม่นเลขเด่นเลขวิ่งเลขเด่น สองกับสาม
เลขเด่นสองกับสาม
มาแน่นอนตัวหนึ่ง
มาแน่นอนตัวหนึ่งเนาะ
แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอาท่านผู้ชมมึงเลยนี่นี่
สักอีก อีกสองสามหมื่นสามวันอีกสามหมื่น ผมจะจับคู่ให้แล้วก็จะเน้นหลักสิบหลักหน่วยพอ
เอาตารางมาให้เขาเจ้ามึงพร้อมบ่ลุงหมาน
ครับผมให้กับตารางพุงผม
ให้ตารางมึงพร้อมเนาะ
ครับ แล้วก็ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามลุงหมานนะ ก็ รอติดตามรอกดไว้เลยว่ารอเออติดตามมึงงวดอีกสามวันลุงหมานก็
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
จับคู่ให้
อีกสามวัน ลุงหมานสิมาจับคู่ให้
ครับผม
แต่ว่า
แต่ว่างวดนี้สองกับสามเนี่ยจับคู่ให้แล้วตัวเด่นสองกับสามเนี่ยยังไงมีแล้วหนึ่งตัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเข้า เข้ามาสองงวดแล้วลุงหมานเนาะ โอ้สองกับสามมีแน่นอน
แต่ว่าเรื่องบนเรื่องล่างแต่ลุงหมันยังไม่รับประกันว่ามันจะเป็นเป็นบนหรือเป็นล่างยังไม่รู้นะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าลุงหมันเลขเพิ่งออกมือนี้ก็
โอ้ยลุงหมานขอให้มันเข้าเถอะ
ลุงหมันจับจับของเขาเข้าเพิ่งแล้ว
ขอให้มันเข้าเถอะแปดตัวนี่บนล่างก็
ครับ
มันก็ซื้ออยู่แล้วเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
จ้า เอาท่านผู้ชมพิจารณาด้วยเพราะว่าลุงหมานแตกมาสองงวดแล้ว เที่ยวก้อนเก้าสามตรงๆเที่ยวนี้ให้แปดห้าออกห้าแปดถือว่าบ่ธรรมดาถือว่าชั่วเกือบมันออกห้าแปดโอ้เกือบมันออกห้าเก้าเก้าหายตัวนั้นลุงหมานเนาะโอ
แม่น
้หนึ่งเก้าห้าเออ
ก็ โอ้ยลุงลุงไปปั้นเม็ดเดียวเลขข้างบนห้าไอ้แปดห้าเก้ามักหาเก้ามักอย่าง
อื ม
พอดีว่าเก้ามันเป็นตัวเด่นตัวเด่นอะ
โอ
พอดีมัน้ไปเป็นหกเก้าแต่มันดึงล่างมาลงห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
อืม
เก้าไปไม่ถึงแล้วลุงหมานเนาะเก้าสี่เก้าห้าโอ้โห
อืมเก้าไป เมียน
เฉียดฉิวเลยเก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้าห้ามีแต่บาดเสียวทั้งนั้นอยู่ในกระดานของลุงหมานเองอะ
เออหวาดเสียว เก้าสี่เก้าห้า
บาดเสียวทั้งนั้น บ่ห่าง
จ้ะเก้าสี่เก้าห้าท่านผู้ชมเอ้ยเลขเล่ากับเขาตรงๆเด้อของลุงหมานนะนี่เอาพูดคลิปนี้เว้าได้ทั้งเลขเล่าเลขไทยเพราะว่าเลขไทยกับเขาห้าแปดเลขเล่ากับเขาแปดสี่ตรงๆนี่ค่ะเขาแปดสี่ตรงๆเลยโอ้ยท่านผู้ชม เอฟ ซี สิได้อยู่ดอกสิได้หลายคนอยู่ดอกเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นน้อยได้ตอนไหนคะลุงหมาน
มืออื่นน้อยได้ประมาณสามโมงก็ได้สามโมง
ได้ได้ได้จ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวสิทยอยลงผู้ใดที่ส่งมาตอนแรกนี่ก่อนจ้ะค่ะลุงหมานสำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเนาะงวดนี้เข้าห้าแปดงวดก่อนเข้าเก้าสาม
ครับผม เก้าสาม
จ้ะงวดหน้าสิเป็นตัวใดท่านผู้ชมติดตามเลยนะคะเดี๋ยวเสี่ยวเก้าสามให้มึงงวดที่แล้วใช่ละนี่ไงคะนี่ไงนี่เก้าสามโอ้ลุงมาให้สามเก้าออกเก้าสามเนาะ
ครับแมน
สามเก้าออกเก้าสามเก้าสามโอ้เที่ยวก่อนก็มีสี่เก้าสามให้เก้ากับห้า
งวดงวดก่อนมีหดจีเลยแต่ว่าบ่ได้จับหนึ่งหนึ่งใส่ลูก
แม่นมันมีสี่อยู่
มันมีหนึ่ง
อืม
ทั้งตัวเด่นอยู่ในนั้นผสมอยู่ในนั้นหมด
เอาท่านผู้ชม เข้าตัวกลับมาสองงวดแล้ว งวดหน้าติดตามกันใหม่เนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นติดตามเบิ่งมา
ค่ะ เดี๋ยวอีกสองสามมื้อเดี๋ยวยังโทรสิโทรหาลุงหมานใหม่
แต่ว่าในมือนี้ก็ยังไงก็ลุงหมานให้ไกด์ไลน์ว่าเลขเด่นน่ะ ให้เด่นสองกับสามพิจารณาไว้เลยว่า ลุงหมานมั่นใจว่าไม่มีหลุดแน่นอนตัวหนึ่ง
ค่ะ โอ้ท่านผู้ชมฟังเด้อลุงหมานบอกว่าสองกับสามแน่นอน สองกับสามจักสิบนสิล่างบ่รู้บ่ลุงหมานแน่นอนเนาะ
แน่นอนบนกับ
แน่นอน
จากบนหรือล่างประกันหูแต่ว่าสองกับสามมาแน่นอนตัวหนึ่งนะ
อืมเอาท่านผู้ชมได้การบ้านแล้วเด้อมื้อนี้เด้อสองกับสามมาแน่นอนหนึ่งตัว ไม่รู้จะบนจะล่าง นะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองกับสามมาหนึ่งตัว ลุงหมานไหนไปเหตุการณ์บ้านก่อนเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะลุงหมานขอบพระคุณลุงหมานหลายๆค่ะรบกวนลุงหมานแค่นี้ล่ะ เพราะว่าอยากให้ลุงหมานมาเว้าให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าตัวเลขแนวทางลุงหมานเข้าห้าแปดล่าง
ครับผมครับครับ
งวดก่อนเข้าเก้าสามบน งวดนี้เข้าห้าแปดล่างเนาะลุงหมานเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะลุงหมานค่ะ
ครับผมแมน
ขอบคุณค่ะลุงหมานค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ